สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีพี่1มกราคมพศ 2566 ค่ะ Happy New Year ทุกๆคนนี่ วันนี้ไปบิ๊กซีซื้อองุ่นเคียวโฮมาค่ะ ถูกมากๆเลยเพื่อนๆโอ้ราคาแบบราคาดีมากๆ ลูกแน่นๆ
ดุ
หวาน หวานมากๆเพื่อนๆ อู้ อร่อยไหมติมติม หวานไหมคะ หวานมากเพื่อนๆดูสิลูกกลมบล็อกเลย ราคาดีมากๆ นี่ ช่อใหญ่ๆ หวานเนาะติมติมเนาะ หวาน หวานปะ หวานหวานหวาน แซ่บเวอร์ สุดยอด วันนี้วันเริ่มต้นของปีเพื่อนๆ กิน ติมติมกินโอ้ หวานปะ หวานปะเออโชว์กล้องนี่ เอ๊ติมติมกินองุ่นนะทุกคน Kyoho Kyoho สีดำ ดู อร่อย อร่อยมาก อร่อยไหมคะติมติม ติมติมชอบไหม นู่น ทั้งคนทั้งหมานะเพื่อนๆดำดำ ดำดำติดแจเลยไม่ยอมห่างเลย กินข้าวอาบน้ำจะตามทุกที่เหมือนเด็กเลยดำดำ <laughs> นอน ดูสิ สวยมาก จะมา
นี่เนาะ
Kyoho แม่ เขาเอิ้นมา Kyoho ลองกินมันกันหนามัน
โอ้
เดี๋ยวซีมน้ำจิ้มน้ำ
ย อื
โอ้ยเอา
ม หวานหวานหวาน
หวานเหรอแซ่บอยู่บ่พ่อ
แซ่บด้วย
โอ้ย
แซ่บแซ่บหวานหวานกินเด้อ
<laughs> ไปซื้อมากินนะเพื่อนๆ
หวานหวาน
หวานหวานน้ำตาเรียกพี่ เด้อ
กินถือเนาะ
เอา
อร่อยอร่อย
อร่อยแซ่บบ่หวานบ่
หวานหวาน
อุ้ยหวานหวานมันนะ
อืม
หวานหวานติ๊บ
หวาน
หวานหวานเนาะแซ่บเนาะ อุ้ย Kyoho นี่แซ่บอีหลีไว้ถือกน้ำ
อืม อย่ากินหลายเด้อน้ำตาลขึ้นเด้อเนี่ยเป็นเบาหวานเนี่ย
เออแมน นี่เพื่อนๆ
<laughs>
ใครที่เป็นเบาหวานไม่แนะนำนะ ใครที่คุมน้ำตาลเพราะหวานมาก หวานมากนะทุกคน อุ้ยคือดีมากเพื่อนๆ ราคาถูกมากๆ ปกติเขาขาย 159 บาทว่าถูกแล้วนะ อันนี้ลดราคาเหลือ 116 บาท ดูดิ นี่ถือแบบนี้ อ่ะ เอามือมา เออ ถือ อู้ดูทำตาโตด้วย เออ ถูกมากเพื่อนๆ คือราคาดีมากๆเลยเพื่อนๆ ซื้อที่บิ๊กซีค่ะ ถูกมากๆเลย วันนี้วันเริ่มต้นของปีเนาะ หลายๆคนก็คงยังอยู่ในช่วงของวันหยุด เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะ โชคดี ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ Happy New Year เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย